กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยไปแล้วด้วยนะคะเนี่ยบินได้
ป๊าป๊าเข้ามาแล้วค่ะโอ้ป๊าป๊าสวยเลยเนี่ย
ป๊าป๊าค่ะดูดิลลี่ก่อน
โอ้โหบินได้ด้วยจริงๆ
ป๊าป๊าค่ะดูดิลลี่ก่อน
เราจะบินจะบินให้สูงๆยังไงคะ
ตอนกระโดดค่ะ
เกมนี้เกมนี้เขามี objective อะไรคะ
บินได้
บินได้อ๋อบินได้แล้วบินไปอย่างนี้ด้วยโอ้โหเท่อะโอ้โหไม่ธรรมดามาบินกันเถอะ
ป๊าป๊าเราไปโดดป๊าป๊าค่ะรีบไปดูก่อนเด้อรีบไปโดด
แล้วเราแล้วเราเราไปไหนกันดีคะ
เราสามารถไปโดด
เฮ้ยเรามีธนูด้วยเหรอคะ
ธนู
ธนูยิงยิงอะไรคะยิงแมลงเนี่ยเหรอ
อุ้ยยิงแมลงจริงด้วย
ชิวชิวชิว
ชิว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 
ชิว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 ไม่โดนไม่โดนค่ะไม่โดน
ชิวชิว
ชิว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 ไม่โดนค่ะ
ชิวชิวชิวอ้าวหนูจะตกไปดอกดูไปดูหลอดอันนี้คือที่กินมันนี่คือที่กินพืช
นี่กินพืชนี่คืออะไรคะ
เราเราสามารถไปกินดอกได้ค่ะ
ไปกินหลอดไหน
เนี่ยที่ดอกสีขาวดอกสีที่มัน
อ๋อไปดูดเกสรใช่ไหมคะ
เกสร
อ๋อลิลลี่อยู่ไหนไม่ใช่ลิลลี่นี่นะ
ดูอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนตรงไหน
ใหญ่เลย
ตรงไหนคะอ๋อไหนไหน
เฮลิลลี่กระโดดดอยๆอย่างนี้นะป๊าป๊าเฮลิลลี่กระโดดเลยดอยอย่างนี้นะ
ไหนป๊าป๊าไม่เห็น
ลิลลี่บินโชว์
เราบินสูงขึ้นไปได้เลยไหมคะเนี่ยเฮ้ยลิลลี่ป๊าเจอผีเสื้อตัวใหญ่เดี๋ยวยิงยิงได้ไหมฟิวไม่โดนค่ะ
ว่าหนูตกน้ำ
ฟิวฟิวไม่โดนฟิวไม่โดนอีก
ป๊าป๊าอยู่ไหน
ป๊าเราจะไล่ยิง
ว่าหนูตกน้ำรัวเลย
เอ้ามันมีแบบไอ้นี้ด้วยเหรอคะมามาอยู่ใกล้ๆแล้วยิงซะหน่อยยิงซะหน่อยอ๋อมันบินได้ไม่นานเลยค่ะนี่อ๋อมันมีมันมีพลังของปีกป๊าป๊ารู้แล้วมันมีมันมีพลังของปีกค่ะเนี่ยพลังที่เป็นรูปปีกเนี่ยมันจะชาร์จครับเพราะฉะนั้นเราต้องเดินด้วย
ป๊าป๊าเห็นลิลลี่ไหมเนี่ย
ลิลลี่ตรงไหนคะ
โอ้ยเพื่อนตัวกระจิ๊ดเดียวว้าตก
ลิลลี่เราต้องไปกินเกสรไหมเนี่ยกินเกสรไปเจอกันเจอกันดอกไม้ต้นนี้ไหมไปเจอกันดอกไม้ต้นดอกทานตะวันค่ะ
โอ้ยลิลลี่อยู่ตรงจุดเกิดเด้อ
มาตามมาป๊าป๊าเดินทางไปจุดทานตะวันค่ะป๊าป๊าบินไม่ได้ต้องรอเกรดเต็มก่อนค่ะ
ลิลลี่ก็ดอยเก็บเต็ม
มาลิลลี่ตามป๊ามาอย่าง
ไหนต้นไหนลิลลี่เจอ
นี่เจอกันดอกทานตะวัน
ทานตะวัน
ดอกทานตะวันป๊าป๊าจะขึ้นไปแล้วนะ
ป๊าป๊าอยู่ก่อนให้ลิลลี่ขึ้นไปด้วยลิลลี่
มามามาด้วยกันป๊าป๊ารออยู่
ลิลลี่บินเลย
ป๊าป๊าแดนแดนรอได้ไหมแดนรอลิลลี่มายัง
ได้
โอ้โอ้โหลิลลี่โอ้ป๊าป๊าทำยังไงเราถึงจะยืนได้คะ
ป๊าป๊าดูต่อต้นป๊าป๊าลิลลี่บอกว่าให้มาเจอต่อต้นนี้
ไหนนี่อยู่ต้นไหน
ต้นนี้ ป๊าป๊า
ต้นนี้แหละต้นเดียวกัน
ป๊าป๊าลิลลี่อยู่ต่อต้นนี้ค่ะ
นี่อยู่ต้นไหนนะ
นั่นนะ
อยู่ไกลมากเลย อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวตอนนี้เลยลิจะบินไปหาแล้วกัน
ลิลลี่มาเจอปลาปลาต้นนี้ได้ไหม
ต้นไหนอ่ะ
ต้นนี้ค่ะ
เอาต้นนี้เหรอ
ไหนลิลลี่อยู่ตรงไหนป้ามองไม่เห็นลิลลี่
ลิลลี่จะบินไป
เราไปเจอกันที่บ้านก่อนไหม
ดี
บ้านหลังนั้นนะ
บ้านหลังนี้เหรอ
จ้ะป๊าไอ้ลิลลี่เดินมาเจอป๊าป๊าแน่นอนป๊าป๊าเห็นแล้ว เนี่ยเนี่ยลิลลี่บินมาแล้วใช่ไหมเนี่ยเอ้ยลิลลี่บินเร็วเกินไป <laughs> เนี่ยเนี่ยเราขึ้นขึ้นขึ้นไปกินต้นนี้ด้วยกันค่ะ
ต้นนี้เหรอ
นี่เจอป๊าป๊าอยู่ข้างล่างเนี่ย
แล้วโอ้หาไม่เจอ
เนี่ยเนี่ยกินต้นนี้ป๊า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 จะบินขึ้นยังไงคะ
ป๊าป๊าอยู่ต้นไหน
เนี่ยต้นเนี่ยต้นข้างบ้านป๊าป๊าเห็นลิลลี่บินผ่านไปเนี่ยลิลลี่บินเร็วมาก
ไหนไหนไหน ไหนไหนไหน ไหนอ่ะ
นั่นไงลิลลี่ป๊าเห็นลิลลี่แล้วเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่หนูหนูอยู่นี่
ไอ้นู้นอยู่ตรงไหน
หนูนี่
อ้าวป๊า
อยู่ต้นอยู่ต้นไม้ต้นนี้
ป๊านึกว่าลิลลี่
ป๊าป๊าอยู่ต้นนี้
อ๋อนั้นเดินมาเดินมาเนี่ยป๊าป๊าอยู่ทางนี้มองมามองมองมาทางขวามองมาทางขวา
เราก็เดินมาหาหนูดิ
อ้าวแล้วเราจะไปกินดอกทานตะวันไม่ใช่เหรอคะ
รอก่อน
เราจะไปกินดอกทานตะวันไม่ใช่เหรอคะป๊าป๊าเกรดเต็มแล้วป๊าบินได้เต็มที่เลย
ป๊าป๊าเรียกก็เก๋เต็มแล้วนะป๊าป๊ารอก่อน
ไหนป๊าป๊าเจอลิลลี่ละ
ต้นไหนอ่ะ
ลิลลี่ยืนอยู่ตรงไหน
ต้นนี้
อ้าวป๊าป๊าเจอละโอ้ อ้าว ทำไมมันกดแล้วมันไม่ค้างคะ กดอะไรถึงจะบิน อะไรถึงจะบินแล้วค้าง
โอ้ขนาดนี้มองไม่เจอ
เฮลเฮลกดเฮลดูสิ Flying จำคูณสอง Flying ได้ไหมนี่ เป็นอยู่จำคูณสองนี่
ป๊าป๊า ป๊าป๊าอย่าใช้ไอเทมนะ
จ้ะ
มันขี้โกงเกินไปบันนี้
มันยี่โกงเกินไปด้วยเหรอคะ
ป๊าป๊าอยู่ต้นไหนเนี่ย
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ป๊าป๊าเห็นลิลลี่ไหม
อ้าวป๊าป๊าเห็นลิลลี่แวบๆเมื่อกี้ลิลลี่วิ่งไปไหนนี่ไงป๊าป๊าเจอแล้วไปไปกินเฮ้ยมีกระต่ายด้วยค่ะ
ไม่อยากกินกระต่าย
อยากกินกระต่ายเราจะกินได้เหรอครับไป
ไม่ได้ตามลิลลี่มาลิลลี่ดอกไอเทมเต็มแล้วเนี่ย
ลิลลี่ไปไหน
กิน
เราไปเราไป
กินดอกเทาตะวัน
แบบ ดอกทานตะวันอยู่ทางนู้น
ไหนอ่ะ
นู่นอยู่ทางซ้าย
หาไม่เจอ
ลิลลี่ปรับปรับป้าบินไม่เป็น
อ่ะป๊าป๊าต้องกดค้าแบบหนูวันนี้
อ้าวลิลลี่โอ้โหชนชนกระต่าย
อย่าง อยู่ตรงกลาง
เรายิงเรายิงกระต่ายได้ไหมคะ
ไม่ได้ อันนั้นใช่ไหมที่ป๊าป๊าอยู่ตรงไหน โอ้โหเอ ป๊าป๊าเว้ย
เรายิงเรายิงกระต่ายไม่ได้หรอครับมันตัว
เฮ้อไม่ได้
มันตัวใหญ่เกินไปแล้วค่ะ
โอ้ยคือตายปันหัวสุดเด็ด
ไม่ได้ครับไม่ได้ลิลลี่ไป
ตามลิเล่มาไปกิน
นี่ลิลลี่นี่ไปเอากินดอกทานตะวันนู้นก็ได้ปะ กินดอกทานตะวันมาตามมาตามมา ลีตามป๋ามายัง
ตามมาแล้ว
นำเลยนู่นต้นนู้นเลยต้นใหญ่สุดเลย
วาย ใหญ่เกินไปปะเนี่ย
เราเราจะบินขึ้นไปยังไง เฮ้ยโอเค
ป๊าป๊าอย่าขี้โกนสิลุงก็เตะหน่อยอยู่บ้านนะ
มาแล้วค่ะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลย เอาเลยคือกินยังไง เวลากินกินยังไง
โอ้ย
<laughs>
นี่นี่ลม
นี่ไงเวลากินเนี่ยเห็นไหมป๋ามีเทคนิค้
โอ ย
เออป๋าดูดใหญ่เลยนี่ป๋าต้องกินดอกทานตะวันอย่างเงี้ยเราต้องใช้หลอด
โอ้ย ป๊าป๊าค่ะลิลลี่กระเด็นมารัวๆโอ้ยป๊าป๊ามาให้ลิลลี่บ้านสิไม่ให้หนูก็หนู
เราต้องใช้หลอดแล้วดูดเลยค่ะเนี่ย เอาแล้วจะกินกินไง
ไม่ให้หนูก็ไปต้นอื่นแล้วถ้ามา
อันนี้ไงลิลลี่ลิลลี่บินขึ้นมาอยู่เหนือมันแล้วก็ปล่อยแล้วก็ดูดแค่นั้นไม่ไม่ต้องยืนตรงมันก็ได้ค่ะ
ไม่เอาลิลลี่กดป๊าป๊ารีบไปต้นอื่นแล้ว
เอาอ้วนเลย
ผมไม่ให้ ไปดูต้นนี้ก็ได้
ไหนไหน เอ้าป๊าป๊าบินไม่ได้แล้วค่ะป๊าป๊าหมดเลยค่ะ
ทีนี้จะไม่หมดเพราะว่าลิลลี่
โอ้โหป๊าป๊าจมน้ำเลยโอ้โหสลัดสลัดปีกแบบ ลิลลี่หมดยัง ไหนลิลลี่อยู่ต้นไหนนี่ไหนลิลลี่อยู่ตรงนี้
ป๊าป๊าลิลลี่อยู่ต้นนี้
ลิลลี่เกียรเต็มแล้วเนี่ยเนี่ยบินขึ้นไปกินเลย บินขึ้นไปกินต้นนั้นเลยเนี่ยป๊าป๊าวิ่งตามมาแล้วค่ะ
กระโดดได้เดิน
โดดดอยๆขึ้นไปแล้วก็ใช้
ป๊าป๊าอย่าไม่ให้หนูหนูไม่ให้ป๊า
ป๊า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 ไม่ได้ดูดป๊าป๊ามาดูป๊าป๊ามาเชียร์ลิลลี่เนี่ย ป๊าป๊ามาเชียร์ลิลลี่เนี่ย
ป๊าป๊าห้ามห้ามดูดทำไมถ้าดูด
ป๊าป๊าดูดไปหมดแล้วของป๊าป๊าน่ะ ลิลลี่กินไปยัง
โดนแต่รัวๆ
ไม่ใช่ลิลลี่กระโดดก็ไปลอยๆสิคะลิลลี่จะไปยืนบนมันสิลิลลี่ลอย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 
โอ้ยหนูตัวเอ้ยทำไมหนู
ลิลลี่แค่ไปลอยแล้วก็กดดูดได้เลยค่ะ ลิลลี่แค่ไปลอยอยู่ข้างๆมันลิลลี่ลองดู
โอเค
โอเคไปลอยลอยไปข้างๆมัน ลอยยัง
ลอยแล้ว
นั่นแหละแล้วจิ้มหลอดเลย
หนูจริง
จิ้มหลอดใส่ ไม่ต้องยืน เอาไปยืนใส่ตรงนี้ทำไมล่ะ
ถูก
เดี๋ยวปรับปรับปลาขึ้นไปเชียร์ใกล้ๆไหม
ไม่เอาว่าต้น
ปรับปลาขึ้นไปเชียร์ใกล้
อ่ะต้นนี้มีคนอื่นกินไปแล้วนี่
ต้นไหน
ตัวนี้
อ๋อเดี๋ยวป๊าป๊าป๊าไปหาให้ต้นนี้เออต้นนี้ต้นนี้ก็หมดจริงด้วยค่ะอ๋อมันมีหมดด้วย วันนี้มีดอกบัวด้วยเราไปเอาดอกบัวไหมโอ้โหหัวทิ่มเลยค่ะหัวทิ่มเลยเป็นไรเนี่ย
ป๊าป๊าอยู่ต้นไหน
เนี่ยลิลลี่มันมีมันโอ้ยตรงหัวทิ่มหัวทิ่มตกน้ำตกน้ำ
อ๋อต้นไหนเอาต้นไหนเหรอ
มันมีดอกบัวอยู่ตรงนั้นด้วยลิลลี่เราไปกินดอกบัวกันปะ
โอ้ย easy สบายสบายบินเข้าไปเลยเด้อ โอ้ยแค่นั้นก็ถึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยปอบปอบปลาติดน้ำ ลิลลี่มาถึงยัง
อยู่ต้นไหน
อยู่ตรงดอกบัวนี่อ่ะป่าป่าป่าให้ลิลลี่กินก่อนเลยมา
โอเค
มามา ป่าป่าหมดแรงแล้วอ่ามาให้ลิลลี่กินก่อนเลยอ่าโอเคอ่าสบายเนี่ยกินดอกบัวเนี่ยง่ายดี เฮ้ กินได้ด้วย เรามากินดอกบัวกัน โอ้ได้เงินเพียบเลยค่ะแสดงว่าดอกบัวได้เงินเยอะเหรอคะนี่ได้เท่าไหร่ป๊าป๊าได้สิบสี่เองอะ
ป๊าป๊า
เฮ้ย
ป๊าป๊า
อะไรเนี่ย
อ๋อไอที่
ต้องทำยังไงนะบวกหนึ่ง
ป๊าป๊าไม่ใช่ไอไอที่เราถือแล้วก็เป่าพู่อย่างเงี้ย
มันคืออะไรคะ เหรอคะ
มันคือดอกเสือค่ะดอกนี้
ดอกเสือโอ้ป๊าป๊าจมน้ำ
ป๊าป๊าลิลลี่จมน้ำได้ เห็นหนูว่ายน้ำเลยเนี่ย
มันมีดอกอื่นไหมคะลิลลี่เราไปกินไหม
ป๊าป๊าลิลลี่ว่ายน้ำเลยเด้อ
ว่าป๊าป๊า ป๊าป๊าเจออีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ
ป๊าป๊าไหนอ่ะหนูว่ายน้ำมาอยู่
อ๋อดอกนี้มันกินไม่ได้มันดอกเอามันดอกไม้มันหักไปแล้ว
ไหน
เนี่ยดอกตรงเนี้ยดอกดอกไม้มันหักไปแล้วค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดอกไม้
มันคืออะไรคะ
ขนม
ขนมตกมาละ
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ขนมมันคุดไม่ใช่เฮ้ยไม่จำชื่อไม่ได้แล้วเว้ย
มังคุด ไว้นะไว้นะเว้ย
ป๊าป๊าค่ะ
โอ้เรา เราเราดำน้ำลงไปดูได้ไหมมันเป็นผลไม้ใช่ไหมคะ ลิลลี่ลิลลี่เราดำน้ำลงไปดูข้างล่างได้ไหม เฮ้ยดำน้ำดำน้ำลงไปดูได้ด้วยอ่ะ ลิลลี่เราจะโดนกินไหมเนี่ย
ไม่โดน
เราจะโดนปลากินไหมคะ
ไม่โดน
เฮ้ยเราดำน้ำ
ป๊าป๊าค่ะลิลลี่เจออะไรไม่รู้แวบ
ไหนอยู่ตรงไหน
ๆต้นงานนะ
นั่นเนี่ยเราจะโดนปลากินไหมเนี่ย
ไม่โดน
ป๊าป๊าดำน้ำมารอละ
ป๊าป๊ามานี่ตามลิลลี่มาบินก่อน
บินก่อนใช่ไหมคะ ไปบินขึ้นเลยขึ้นบินละ
โอ้ย
อืมบิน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 เดินเดินเดิน
ป๊าป๊าค่ะไปดอกวัวกันเดินไปดอก
เออ เฮ้ยมีดอกอะไรสีแดงๆตรงนู้นด้วยไปดูไป
ไหนอ่ะไหนมองไม่เห็น
นี่ไปดูตามมาตามป้ามา
นี่มันแค่รถ
ไหนตรงไหน
นี่มันแค่รถ
เรากินได้ไหม
ไม่รู้คือ
เดี๋ยวลองกินเนี่ย
กินไม่ได้
กินไม่ได้ละแครอท
กินได้ กินไปต้นอื่นก่อน
เรากินเรากินได้แก่เกสรเหรอคะ เออนี่ไงต้นนี้กินได้ลิลลี่ไม่ไม่ต้องขึ้นไปยืนก็ได้ค่ะเอาไปขึ้นยืนใกล้ๆก็ได้ค่ะ
มัน มีคนกินไปแล้ว
นี่ยังกินได้ยังเยิ้มๆอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยดูดได้ลองดูสิ ลองดูสิ
ไม่เห็นแดงไม่เห็นเลย
แสดงว่าลิลลี่อิ่มอยู่หรือเปล่านี่ไงลิลลี่ได้แล้วเนี่ย เอาไว้กินด้วยสองคนได้ไหม
ไม่ได้หนูกินดูไม่ให้
<laughs> จะกินคนเดียวเลยเหรอคะอืมสิ่งเลยป๊าป๊าไปกินต้นอื่นดีกว่านะ ป๊าป๊าลองไปดูต้น
รอลิลลี่ด้วย
ลิลลี่กินต้นไหนเสร็จก่อนป๊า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 มากินต้นนี้ดู ฮึบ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  ป๊าป๊าจะมาถึงไหมเนี่ยป๊าป๊าจะมาถึงไหม
เสร็จแล้ว
ฮึบฮึบ
บ๊ายบายรอลิลลี่ด้วย
ฮึบฮึบฮึบ ต้นนี้มันกินไม่ได้หรอต้นนี้มีคนกินไปแล้ว
โอ้
เอ้ยมีบ้านคนด้วยค่ะ
ไหนอะ
เราบุกเราบุก
ป๊าป๊าคะดูเดือดลิลลี่ดิ
โอ้นี่ได้เต็มเลยนี่กินมาเต็มที่เลยอะ เราบุกเข้าไปบ้านคนได้ไหมคะ
ลองดู
ลองดูไปกัน อวตารด้วยอวตารคืออะไร
ภาวะใต้ผิวสี
อวตารเปลี่ยนสีนะคะอ๋อ
เรียกหัว หัว
ลิลลี่เข้าไปลิ
หัวทิ่ม
ลิลลี่เข้าไปในบ้านยัง
ป้าป้าลิลี่หัวทิ่ม
หัวทิ่มเลยเหรอคะ
หัวทิ่ม
ลิลลี่เข้าไปในบ้านยัง
เลยสาวสาวกับพวกเราเออเราเตะออกมาดิเบอร์ ป้าป้าเข้ามาในบ้านไม่ได้หรอก
เข้าเข้าไปในบ้านมีอะไรคะ
เข้าประตูบ้านดิเข้าประตูก็ก็ก็
ก็ก็ก็
โอ้ยเปิดไม่เปิดไม่ออก <laughs> กดประตู
กดประตูไม่ออกด้วยเหรอคะ
ป้าป้าไปกินเห็ดกัน
โอ้ยชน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  อุ้ย แสดงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง save อยู่ที่จุดบ้านก่อนค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาหากินกันใหม่นะคะเดี๋ยวเจอกันใน part หน้านะคะ
ใช่เพราะเพราะอะไร
เพราะว่าเกินสิบแล้วค่ะโอเค
คือสิบ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้านะคะสำหรับ part นี้
บ๊ายบาย
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปหาน้ำหวานกันใหม่สวัสดีค่ะ